สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับ เปิดทุกวันนะครับ แล้วก็ส่งของทุกวันนะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับของแวนนะครับ จะเป็น VR3 นะครับ เดี๋ยวผมขอ 3 นาทีแรกนะครับ ให้ลูกค้าได้ไปดูอัลบั้มว่าผมมีอะไรบ้างนะครับในร้านแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ 70 แจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ Line นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่โทษกดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ @kron นะครับ KRON นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย at นะครับ มี at ด้วยนะ KRON นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลอง 1นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะอย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู โทษที Shopee มาละนะครับ ลูกค้า ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะปุ๊บ เหมือนกันผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่นแวนเวิร์นะครับ วิทยาให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook IG นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้มกดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ Line นะครับ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีเป็นพันมันมีเป็นพันๆนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว 70 นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวกรันสตาร์มูฟอะไรพวกนี้นะ CX คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน3อัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ สมมุติว่า เอาไทำลายปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ
แล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ตัวนี้เป็นแวนนะครับ Old Skool นะครับ VR3 นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ 4 รุ่นก็จะมี Old Skool Authentic Slip On แล้วก็ SK8 High นะครับ จะมี 4 รุ่น แล้วก็ 4 รุ่นนี้คือสีดำสีเดียว สีอื่นไม่มีผลิตนะครับ ก็จะมีแค่สีเดียวเนาะ <coughs> ตัวนี้เป็น VR3 นะครับ ก็ โลโก้แบบนี้เลยนะครับ กล่องแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นโลโก้ลายตารางนะครับ กล่องแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ข้างล่างก็ปกตินะครับ เป็นตารางไซส์ให้นะครับ ก็ข้างในก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างในก็เหมือนเดิมก็มีถุงกระดาษให้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ รหัสสินค้าเบอร์รองเท้านะครับ เหมือนเดิมเบอร์รองเท้าก็เหมือนเดิมนะครับ CM คือความยาวเท้านะครับ นี่สำคัญสุดนะครับ คือความยาวของรองเท้านะครับ แล้วก็มีป้ายราคาของบริษัทมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ พวกสกาย36นะครับสกาย36สีดำก็คือจะไม่มีเส้นสีดำตรงนี้นะครับ เป็นพื้นขาวมันเลยทำให้ดูบอกก่อนว่ามันเลยทำให้ดูพื้นหนาเพราะมันไม่มีเส้นดำใช่ไหมครับแต่พื้นสูงปกตินะครับ ไม่ใช่ว่ารุ่นพื้นสูงนะพื้นปกติ นะครับถ้ามีเส้นดำปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเส้นตรงนี้ เส้นดำตรงนี้ใช่ไหม ไม่ทำให้พื้นตรงนี้เตี้ยลงนะครับ ก็ ตัวนี้ใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัสดุรีไซเคิลจากผ้าฝ้ายนะครับผ้าฝ้าย นะครับ ผ้าจะไม่ใช่ผ้าแคนวาสนะจะเป็นผ้าฝ้ายนะครับตรงนี้ก็คือวัสดุรีไซเคิลนั่นแหละนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมตรงนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังหัวก็เหมือนเดิมนะครับเป็นหนังกลับแต่จะเป็นหนังกลับผลิตจากผ้าฝ้ายนะครับจะไม่ใช่หนังกลับแบบรุ่นธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นด้ายขาวตัดเหมือนเดิมนะครับ คือลักษณะก็เหมือนเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนไปคือป้ายนะครับ ป้ายจะเป็นสีน้ำตาล นะครับ เป็นสีน้ำตาล ไม่เหมือนกับพื้นแก้มนะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แล้วก็ตีโลโก้ด้วยแวนนะครับ นูนเหมือนเดิมนะครับ ตัวนูนเหมือนเดิม แล้วก็พื้นนะครับ พื้นก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นพื้นยางเหมือนเดิมนะครับ รุ่นธรรมดานะครับ ก็พิเศษก็คือเป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับทำมาจากผ้าฝ้ายนะครับ พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ soft นะครับ <coughs> แวนไม่มีตาไก่ ร้อยเชือกดึงเชือกยาก แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ตัวนี้พิเศษเลยนะลูกค้า 36 ถึง 47 นะครับ 36 ถึง 47 เลยนะครับ ก็คือเบอร์ 13 13 12 เท่ากับ 30 เซน 13 นี่ก็ประมาณ เพราะตารางไซส์ปกติมันมีแค่ 12 เนี่ย บ้านเราอ่ะ 13 ก็น่าจะประมาณ 20 29 29.5 หรือ 30 เซนนี่แหละเอ้ย 12 คือ 30 เซน แวนนะ 12 คือ 30 เซน ตัวนี้ก็ได้ประมาณ 30.5 เซน หรือไม่ 31 เซนนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่า1ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็ soft นะครับ soft จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น soft ถอดได้นะครับ ก็จะตีนะครับ โลโก้นะครับ VR3 Plus นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของรุ่นนะครับ มันจะเป็นโลโก้ลายตารางนะครับ ก็คือโลโก้วงกลมที่เป็นตารางตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้า ตรงนี้เป็นผ้ากระสอบนะครับ ตรงนี้ผ้ากระสอบนะครับ อันนี้ โลโก้ โลโก้เหมือนกัน อันนี้นะครับ เป็นโลโก้ของเขาอยู่แล้ว ก็คือโลโก้ของตัวนี้ นะครับ มันไม่ใช่บาร์โค้ดนะครับ มันเป็นโลโก้ของเขานะครับ มันไม่ใช่บาร์โค้ดนะครับ <coughs> โทษทีมันเป็นบาร์โค้ดได้เหมือนกันนะครับเป็นโลโก้ด้วยและเป็นบาร์โค้ดด้วยนะครับก็ search ไปที่ ผมยิงให้ดูนะครับ ก่อนนะ มันขึ้นแล้วเห็นไหมสีเหลืองมันจะขึ้นสีเหลือง เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเลื่อนลงไปละ เอาใหม่นะ ขึ้นมาให้นะครับ กดไปนะครับก็จะไปที่แวนนะครับ Vans Thailand นั่นเอง นะครับ van.com นะครับ van.com มันจะไปที่ไหน Vans Thailand ไหม ไม่ใช่ครับมันจะไปที่แวนของบริษัทแม่คือเป็นแวนของอเมริกานะครับก็คือเกี่ยวกับวัสดุ ของ ซอฟต์นี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ยิงบาร์โค้ดเกี่ยวกับรองเท้านะแต่คือมันอยู่ใน มันอยู่ในนี้มันอยู่ใน Vans Thailand นะครับเอ้ยไม่ใช่แวนอเมริกาแต่คือมันเป็นเกี่ยวกับซอฟต์รองเท้านะครับประวัติของ VR3 อะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือโดยรวมแล้วก็คือทำวัสดุพื้นเนี่ย <coughs> วัสดุพื้นก็ทำมาจาก ผ้าอะไรวะ อะไรออร์แกนิกเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะลูกค้าแป๊บนึง ผมอ่านแล้วเดี๋ยวผมก็ลืม แป๊บเดียวก็ลืมแล้ว โฟมทำมาจากโฟมชีวภาพนะครับ ทำมาจากโฟมชีวภาพนะครับตัวรองเท้าทำมาจากผ้าฝ้ายออร์แกนิกนะครับ อันนี้เป็นโฟมนะครับ โฟมชีวภาพนะครับก็คือเอามาวัสดุรีไซเคิลเอามาทำใหม่นะครับประมาณนี้นะครับ พื้นก็แบบนี้เลยนะครับ ตีคำว่าแวนอันนี้คือ อาจจะเป็นไซส์ 9.5 man 9.5 man 9.5 Vans 11ใช่นะครับก็คืออันนี้ก็คือเบอร์รองเท้านั่นเองนะครับก็คือเบอร์ 9.5 ผู้ชาย 9.5 ผู้หญิงคือ 11 นะครับ อย่าไปดูที่เบอร์รองเท้าผู้หญิงเนอะผู้หญิงนะก็คือเบอร์ตัวแรกอะ US นะครับง่ายๆเลย 9.5 US นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับเบา เบาแล้วพื้นหนาด้วยนะครับเบาแล้วพื้นหนามันจะทำให้การเดินอะไรพวกนี้ มันสบายขึ้นนะครับไม่หนักนะครับแต่ตัวนี้ก็เล่นสเก็ตบอร์ดได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพื้นมันหนึบเหมือนเดิมนะครับ พื้นหนึบเหมือนเดิม นะครับไม่สเก็ตบอร์ดอะไรพวกนี้คือมันเป็นยางเนี่ยยอมรับเลยว่ามันหนึบแวนอ่ะมันหนึบกว่า Converse นะครับยางมันจะนิ่มกว่านะครับมันเลยทำให้พวก เด็กเล่นสเก็ตได้นะครับเพราะมันหนึบ อ่ะก็ ข้างในเอาโทษทีลืมดูให้ดูข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับโล่งๆไม่มีอะไรนะครับ โล่งๆไม่มีอะไร ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นแล้วเป็นผ้าสีขาวทับ แปะติดกับตัวพื้นไปนะครับ ประเทศนะครับประเทศ เวียดนามนะครับประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามนะครับ ก็ เรื่องประเทศนะผมก็บอกก่อนว่า จีนคงไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่า บริษัทเหมือน Converse อะบริษัทนำเข้ามาล็อตหนึ่ง แสนคู่แล้วก็กระจายขายกันไป จะไม่มีรอบสองนะครับมีแค่รอบเดียว หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกับรุ่นธรรมดาใช่ไหมรุ่นธรรมดาเนี่ยมันมีหลายประเทศเพราะว่า รอบนี้ประเทศนี้หมดอีกรอบนึงไปเอาเข้ามาอีกประเทศหนึ่งแต่ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นรุ่น limited คือรุ่นพิเศษคือรอบเดียวหมดแล้วคือหมดเลยนะครับมันก็เลยไม่สามารถมีหลายประเทศได้นะครับเพราะเอามาแค่ครั้งเดียว แต่พื้นหนาดีนะพื้นหนา นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยบอกเลยว่าเบามากนะครับแต่มัน ยังมีความแข็งอยู่แบบหนึบๆอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้เบาเหมือนกับรุ่นคอมฟลีนะครับ แต่มันเบารุ่นธรรมดาง่ายๆเลยนะครับ เบารุ่นธรรมดาเชือกก็แตกต่างนะครับเชือกจะไม่เหมือนรุ่นธรรมดานะครับ เชือกจะเป็นเชือกพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับก็จะไม่เหมือนกันก็โดยรวมแล้วก็คือมันก็เหมือนกับพวก ถ้าผมถนัด Converse ใช่ไหมก็จะเหมือนกับพวกญี่ปุ่นอะที่ ผลิตตัวใหม่ขึ้นมาแต่ body เหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนวัสดุขึ้นไปให้มันเป็นวัสดุแปลกขึ้นนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะครับรักอ้อโทษทีนะครับ ตัวนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะ Old Skool Slip On Authentic แล้วก็ SK8 นะครับรุ่นนี้จะไม่มีป้าย ห้อยนะครับไอ้ป้ายสีแดงโลโก้แดงที่เป็นสติกเกอร์ไม่มีนะครับ จะมีอยู่ที่พื้นแทนมัน ป้ายเนี่ยมันเป็นของบริษัทนะครับแปะคำแปะก็คือ อย่างตัวเนี้ยนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไว้ให้แล้วนะครับป้ายนี้นี่คือป้ายของบริษัทแม่ นะครับก็จะบอกวันที่ บริษัทผู้ผลิตหรือว่าบริษัทผู้นำเข้านะครับมันก็เหมือนกับพวกขนมต่างประเทศนำเข้ามาขายในเซเว่นมันก็จะมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยแปะนั่นแหละครับภาษาไทยคือบริษัทนำเข้ามาปุ๊บแล้วก็แปะ นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับว่า ป้ายนี้ไม่มีจะปลอมแท้ก็มีนำเข้ามาเองก็จะไม่มีป้ายนี้ให้นะครับก็จะมีตรงนี้ให้แทนนะ ประมาณนี้จริงๆป้ายนี้มันก็จะแปะอยู่ที่ ป้ายสีแดงใช่ไหมแต่รุ่นนี้อย่างที่ผมบอกนะไม่มีป้ายให้นะครับ ราคานะครับ 3,590 บาทนะครับ ราคานะ 3,590 บาท ผลิตรอบเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ไซส์ ก็ณตอนนี้นะ ยังพอมีอยู่นะครับเหลือไม่กี่ไซส์แล้วเหมือนกันคือหมายความว่าเบอร์ละไม่กี่ไซส์นะครับเบอร์ละไม่กี่คู่ง่ายๆนะครับ ก็ยังไงผมฝากด้วยนะครับ มีแบบใหม่ๆผมก็จะลงไว้ให้นะครับ ก็ลองดูลูกค้าตัวนี้แปลกดีนะครับสวยดีนะครับตัวจริงก็สวยนะครับ บอกเลยว่า สวยแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับยังไงผมฝากด้วยนะครับ36ถึง47นะครับราคา 3,590 บาทนะครับผลิตรอบเดียวนะครับ วัสดุจากผ้าฝ้ายนะครับ พื้นเป็นโฟมซอฟเป็นโฟมสังเคราะห์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้ายังไงผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ